สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC นะครับผมช่องรถกระบะรถ PPV มือ2นะครับทุกคนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะปาแปงเพชรยนต์นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาพี่ๆมารับชมนะครับในส่วนของตัว Fortuner กันนะครับ เพราะว่าผมเห็นจอดอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับน่าจะเกือบเกือบ10 คันได้นะแล้วก็น่าถ่ายด้วยนะครับแต่ละคันเนี่ยโอ้โหแจ่มๆทั้งนั้นนะสวยๆทั้งนั้นนะครับวันนี้ใครที่สนใจ Toyota Fortuner อยู่นะครับแล้วมีแพลนที่จะออกรถนะครับใกล้สิ้นปีแล้วนะครับใกล้ปีใหม่กันแล้วนะเผื่อพี่ๆบางท่านนะครับอาจจะกำลังมองหารถยนต์นะเอาไว้ไปเที่ยวกันนะครับขึ้นเหนือลงใต้นะครับอยากได้รถไว้ใช้งานนะรถมือสองสักคันหนึ่งนะนึกถึงเพชรยนต์ได้เลยนะครับหยิบมือถือขึ้นมานะครับกดมาหาผมได้เลย 061 162 6662 นะครับปาแปงเพชรยนต์เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับ add ไลน์มาคุยกันก่อนได้นะครับอยากจะซื้อเงินสดนะหรือซื้อเงินผ่อนนะครับอยากได้รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ต่างๆนะครับทักเข้ามาสอบถามผมได้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับที่คันแรกนะคันนี้กันก่อนนะครับทะเบียน 2707 เป็นสีดำล้วนนะครับคันนี้ แต่ว่าผมให้ดูภายในไม่ได้นะเพราะว่าพอดีตอนนี้เนี่ยเกือบ2ทุ่มแล้วนะครับทุ่มกว่าเกือบ2ทุ่มนะก็เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดนะครับกันก่อนนิดนึงนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว 2.8V นะรถปี 19 นะครับเลขไมล์ที่140,000นะครับราคา 899,000 นะครับสภาพต้องบอกว่าสวยกริบแน่นอนนะครับแต่ว่าพอมันเป็นสีดำนะครับโดนไฟเนาะด้านบนไฟเนี่ยคุณดูดินะไฟโอ้โหหลายสิบดวง นะครับก็มันก็สะท้อนนิดนึง นะครับนี่สภาพสวยกริบนะครับเป็นรถปี 19 ครับสภาพสวยมากนะเป็นรถแบบเดิมๆรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าครับนี่ หน้าเดิมท้ายเดิมแน่นอนนะครับไฟท้ายไฟหน้าไม่มีแตกร้าวนะครับทุกอย่างเราดูแลให้หมดนะครับในเรื่องของฟิล์มนะภาษีพรบช่วงล่างนะครับแล้วก็รวมไปถึงการตรวจรถให้ด้วยนะครับเราตรวจรถให้ 274 รายการนะครับโดยบริษัทชิคนะค่าใช้จ่ายไม่มีนะครับเพชรยนต์ออกให้นะแต่คุณสามารถขอเอกสารนะครับได้เลยนะไม่ว่าจะเป็น PDF หรือว่า Paper นะครับสามารถขอเอกสารไปดูได้นะครับว่าผลตรวจรถคันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับและที่สำคัญ เราไม่สามารถแก้ไขผลการตรวจได้ด้วยนะครับเพราะว่าบริษัท ของ Inspection นะครับเขาก็มีมาตรฐานของเขานะการเข้าไปแทรกแซงเนี่ยทำไม่ได้เลยนะครับ อ่ะ ด้านหน้าด้านท้ายนะครับสภาพสวยกริบนะครับ ภายในคันนี้เขาจะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะสีแบบเมล็ดกาแฟนะครับสีน้ำตาลเข้มๆนิดหนึ่งนะภายในต้องบอกว่าสวยกริบแน่นอนนะครับคันนี้ได้ล้อเดิมครับนะล้อเดิมของเขาเลยติดรถนะครับมาพร้อมกับยาง BF Goodrich นะครับผมตัวนี้ยางปีเดี๋ยวผมเช็คปีให้นะปี 24 นะนี่นะครับสัปดาห์ที่ 35 ครับยางปี 2024 นะสภาพตัวรถโดยรวมนะครับต้องบอกว่าสวยกริบนะ แต่ว่ารอยขนมงขนแมวนะครับรอยขัดอะไรอย่างเงี้ยมันมีอยู่แล้วนะครับยิ่งเป็นสีดำยิ่งเห็นชัด นะครับแต่ว่าตัวรถเนี่ยสภาพเดิมแน่นอนนะคุณดู ตัวกระจกนิดนึงนะเนี่ย นะกระจกแท้เดิมโตโยต้านะครับไม่ได้เปลี่ยนมานะภาษีหมดปี 69 นะครับ สภาพสวยกริบเลยนะครับ เดี๋ยวผมดูแถวหน้ากันก่อนนะว่ามีคันไหนอีกนะครับ MU-X นะครับข้ามไปก่อนนะเอาไว้คลิปอื่นนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอเป็นคลิป Fortuner ล้วนนะ อ่ะมาดูกันที่คันนี้โอ้โห สภาพนะเอ้ยติดจองหรือเปล่านะ อ่ะคันนี้ติดจองนะครับคันนี้ติดจองสภาพสวยนะ Legender 2.8 ขับ 4 ครับนะปี 2021 1,170,000นะครับ เป็นไงสภาพสวยกริบเลยนะครับก็เลยติดจองไปแล้วนะครับ ช่วงนี้คนหาตัว Legender ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เป็นLegender ที่ต้องเป็น 2.8 ด้วย นะครับคนหาเยอะมากนะครับ แล้วก็มาที่คันนี้นะครับ 1,050,000 บาทครับเป็นตัว Leader นะเป็นตัว Leader ครับ 1,050,000 ชุดแต่งรอบคันนะเลขไมล์ 50,000 แท้นะครับไม่มีการกลับกอไมล์นะครับเลขไมล์ 50,000 เองนะสภาพสวยกริบเลยนะครับได้สีดำนะแล้วคุณดูชุดแต่ง นะครับ เท่ๆแบบนี้นะครับ สภาพสวยกริบเดี๋ยวผมดูยางให้รู้สึกว่ายางจะใหม่นะ ยาง Bridgestone ครับนี่ได้ยาง Bridgestone ล้อเดิมปีได้ล้อเดิมขอบ18โอ้ยางปี 2022 นะครับยางปี 22 แล้วนะแต่สภาพยางนี่ต้องบอกว่าสวยกริบเลย นะครับ ส่วนตัวบอดี้รถนะครับ คุณดูดิ รอยบุบรอยยุบไม่มีนะสภาพใหม่กริบเลยนะครับคันนี้ภาษีหมด 26 มกรานะ26 มกรานะครับน่าจะต่อให้ได้นะเพราะว่าตอนนี้มันจะสิ้นเดือนตุลาแล้วนะครับต่อล่วงหน้าได้3เดือนครับนะก็น่าจะต่อให้ได้นะครับเดี๋ยวดูแลให้นะ ในส่วนของกันชนนะอย่างที่ผมบอกสวยมากนะครับ สภาพสวยกริบนะครับทะเบียน 7782 คันนี้หลุดจองนะจริงๆเนี่ยคันนี้ติดจองไปแล้วแหละนะครับแต่ว่าสเปคลูกค้าเนี่ยไม่เข้าคือเครดิตเขาไม่เข้าเงื่อนไขของไฟแนนซ์นะครับก็เลยหลุดจองมานะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Leader นะ ใครที่อยากได้แบบรถปีใหม่ๆเนาะคันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะ ภายในเนียบมากนะครับเบาะเนียบมากนะไม่มีฉีกขาดเลยสภาพสวยกริบนะครับแล้วมาต่อกันนี่คันนี้นะคันนี้หลุดจองมาบ่อยมาก อ๋อไม่ใช่คันนี้ดิคันนี้อีกคันหนึ่งนะคันนี้ตัวใหม่ละนะครับคันนี้ตัวปี 2005 นะครับเป็นตัว 2.7V นะ 2.7V 2.7 2.7 2.7 น่าจะเบนซินนะครับน่าจะเบนซินอ๋อดีเซลนะครับ เป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะปี 2005 ครับเลขไมล์ 204,000 นะเลขไมล์ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับเทียบกับรถ 20 ปีนะเฉลี่ยปีละแสนโลปีละหมื่นโลเอง นะปีละหมื่นโลราคา 249,000 ครับคันนี้นะครับ คันนี้เนี่ยขอเป็น เงินสดนะ นะครับเพราะอะไรนะเพราะว่าปีเขาลึกมากครับปี 05 ถามว่าจัดได้ไหมนะมีไฟแนนซ์มี leasing นะครับที่เขารับจัดอยู่แต่ว่าผมไม่แนะนำเพราะอะไรพอรถปีลึกอะครับคันนี้เนี่ยยิ่งเป็นปีลึกขนาดนี้ปี 05 นะครับบอกได้เลยนะดอกเบี้ยนะครับ1 ใน 3 เลยแหละนะครับคันนี้ 25 เนาะนะครับดอกเบี้ยน่าจะ 6-7 หมื่นได้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับแนะนำสำหรับใครที่แบบว่ามีเงินเย็นเนาะแล้วแบบอยากได้ฟอร์จูเนอร์สักคันหนึ่งนะ 250,000 เองนะครับคันนี้ล้อทำมาให้แล้วนะครับนะ ยางเนี่ยคุณดูลายอย่างสวยเลยนะครับเนี่ยลายอย่างสวยเลย นะแต่ว่าเดี๋ยวสภาพยางต้องให้ทางไทยพัฒน์เขาเช็คให้อีกทีหนึ่ง นะครับคันนี้ยางเป็นของอะไรเอ่ยนะ ดูไม่ออกนะแต่ว่าได้ล้อที่สวยแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นล้อสีทองนะสีทองแบบออกไปทางสีน้ำตาลเข้มๆนะตัวรถก็เป็นสีบรอนทองนะครับเป็นสีทองนะเป็นสีบรอนทองนะครับไม่ใช่บรอนเงิน นะสภาพค่อนข้างโอเคอยู่นะครับในตัวบอดี้รถนะแต่ว่าเปิดให้ดูด้านในไม่ได้นะครับทุกอย่าง ใช้งานได้ปกติ นะครับทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลย นะครับใครที่แบบว่าหารถเอาไว้เที่ยวนะหารถเอาไว้เที่ยวนะครับขึ้นเหนือลงใต้อยากได้รถแบบเท่ๆนะคันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์อยู่นะ ผมว่าเท่นะเอาไปทำแบบเป็นรถที่แบบออกทริปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันดูเท่นะรถแบบปีเก่าๆแล้วแบบขับ แต่งอะไรประมาณเนี้ยนะผมว่ามันดูเท่มากนะใครที่สนใจคันนี้ก็ยังว่างอยู่นะ 249,000 ครับทักแชท add ไลน์เข้ามาคันนี้ขายเงินสดนะ ครับประมาณนี้นะครับไปกันต่อเลย เป็นไงไปกันต่อเลยก็ได้เลยนะครับ กไก่ต่อเต่า5630ครับคันนี้นะป้ายทะเบียนเลยยังไม่ได้เปลี่ยน นะยังไม่ได้เปลี่ยนเข้าของกรุงเทพเลยนะครับ คันนี้นะครับราคา1 ล้านมีทอนครับนะเป็นตัว 2.8 TRD Sportivo ครับนะรถปี 2019 นะครับปี 19 จดใช้งาน 19 ครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 122,000 กิโลนะได้ Fortuner ตัว 2.8 ครับขับ 4 TRD Sportivo นะในราคาล้านมีทอนครับโอ้โหสภาพแล้วคุณดูนะได้ ด้านหน้านะครับกระจังหน้าแต่งนะปราโดมานะ สวยเลยนะครับสภาพสวยเลยนะครับนี่ แจ่มๆนะครับแจ่มๆเลย นะครับแล้วก็ไฟหน้านะโปรเจคเตอร์นะครับนะ LED bi-beam LED นะครับไฟเดย์ทง daytime นะครับ นะมาเป็นเม็ดๆเลยนะไฟตัดหมอกครับนะแล้วก็ชิ้นที่เป็นโครเมียมก็ดูตัดกันดูสวยลงตัวนะครับกันชนด้านหน้านะครับทุกอย่างอยู่ในสภาพสวยเลยนะครับและคันนี้ผมชอบล้อนะครับล้อลาย TRD นะครับขนาด20 นิ้วนะได้ยางมิชลินนะครับ265 50 R20 ครับนะ สภาพยางนะครับอย่างสวยเลย นะสวยมากนะครับแล้วก็ได้ยางปี 2024 นะ นี่นะครับยางเพิ่งเบิกใหม่ครับนะใช้งานต่อได้อีกนะครับมิชลินเนี่ยจริงๆใช้งานต่อได้เนี่ย3 ปี 4 ปีใช้ได้นะถ้าแบบคุณใช้รถแบบ ไม่ได้แบบ ออกทุกวันวันละ100-200 โลอะไรอย่างเงี้ยนะสามารถใช้ได้นะครับสัก3 ปีนะ ใช้ต่อได้เลยยาวๆนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับนะสภาพสวยกริบอยู่แล้วคันนี้เนี่ยเข้ามานะครับคือถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรเลย นะแทบไม่ต้องเก็บงานเก็บสีอะไรเลยนะคันนี้เข้ามาก็แบบสภาพมันกริบอยู่แล้วนะครับนี่เป็นคันที่เท่าไหร่แล้วอ่ะน่าจะคันที่5ที่6แล้วมั้งเนี่ยคันนี้นะครับยังว่างอยู่นะ 999,000 บาทนะครับก็คือร้านมีทอน นะ ได้ black top ครับนะได้รถสีขาวหลังคา black top ได้ล้อ20 นิ้วครับนะเป็นล้อที่แบบ เนี่ยเป็นลายใบพัดแบบนี้นะครับนะเป็นของ TRD แท้นะครับติดรถมาเลย นะ ใครสนใจนะครับขับ4ในราคาประหยัดคันนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับได้สีขาวด้วย นะแล้วก็ไปดูอีกคันหนึ่งครับนะ คันนี้เป็นตัว 2.8 2.8 หรือ 2.4 เอ่ย 2.4V ครับนะปี 18 ครับเลขไมล์ 150,000 155,000 นะครับ 2.4V ปี 2018 หรือ 19 นะเดี๋ยวดูกัน ปี 18 ครับนะครับราคา 849,000 ครับสภาพสวยกริบเลยนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 14,500 บาทนะครับทะเบียน 6กไก่ยอยักษ์608นะครับคันนี้ก็ยังว่างอยู่ 849,000 นะ สภาพสวยจัดเลยนะครับใครที่สนใจเนาะอยากได้ Fortuner นะครับ หน้า อาจ จะไม่ได้แบบว่าติดในเรื่องของปีนะโฉมนี้ก็ยังไปต่อได้อยู่นะเอาจริงนะครับมันไม่ได้แบบว่า ลึกขนาดนั้นเนาะอยู่ในช่วงที่แบบกลางเก่ากลางใหม่แล้วกัน นะครับสภาพสวยจัดเรารับประกันเราดูแลให้ด้วยนะครับมีบริการหลังการขายให้นะครับ แล้วมาอีกคันหนึ่งนะปี 18 เลขไมล์พอๆกันเลยนะราคาก็ยังเท่ากันอีกนะครับ 2.4V รุ่นเดียวกันอีกนะปีเดียวกันรุ่นเดียวกันเลขไมล์เท่ากันนะและสีดำเหมือนกันด้วยนะทุกอย่างเหมือนกันไปหมดเลยทะเบียน 1517นะคันนี้ก็ยังว่างอยู่นะใครสนใจนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ครับนะผ่อนก็ได้ครับ ได้ยางนะครับเป็นของ Goodyear นะมาพร้อมกับล้อขนาด 18 นิ้วนะครับคันนี้ยาง Goodyear เดี๋ยวผมเช็คปีให้ก่อนนะ คันนี้นะครับได้ยางปีอะไรเอ่ยนะครับปี 24 นะสัปดาห์ที่ 24 นะครับ สัปดาห์ที่ 24 นะครับปี 2024 นะสภาพสวยครับเป็นรถ หน่วยงานหมดสัญญาเช่านะเป็นรถมือเดียว นะครับสภาพเนี่ยจะเป็นสภาพรถที่ไม่ได้แต่ง นะครับไม่ได้แต่งไม่ได้ทำไม่ได้จัดทรงจัดอะไรมาสักอย่างนะครับใครที่แบบ อยากได้รถ Fortuner นะครับนะแต่ว่า ไม่อยากได้ไม่ใช่ว่าไม่อยากได้ดิคืออยากใช้งานแค่ตัวธรรมดาก็พอ นะครับก็อาจจะตอบโจทย์นะครับนี่ได้สีดำนะ สวยกริบครับนะครับคันนี้แล้วไปต่อกันอีกคันหนึ่งนะครับเป็นตัว Legender นะ เป็นตัว Legender ทะเบียน 8758 นะครับเดี๋ยวผมดูให้ก่อนนะว่า คันนี้เขา ติดจองไปหรือยังนะครับเพราะว่า ไม่แน่ใจนะปี 21 ครับปี 2021 ครับราคา 150,000 บาทนะเลขไมล์ 123,000 กิโลเมตรนะครับสีดำ 2.4V 2.4V นะครับ สภาพโอ้โหคุณดูดิ ได้สีดำนะตัว Legender นะครับกล้องรอบคันนะเซ็นเซอร์นะครับทุกอย่างมีมาให้ครบเลย นะครับ8757นะครับคันนี้ก็ว่างอยู่นะ สีดำอีกแล้วสีดำมีเยอะนะ1 2 3 4 5นะครับมี5คันสีดำไปแล้วเอ้ยมีทั้งหมด8คันครับสำหรับ Fortuner ในวันนี้นะมีทั้งหมด8คันเป็นสีดำไปแล้ว5คัน นะแล้วก็มีสีขาว2คันครับเป็นตัว Black Top ทั้งคู่นะคันหนึ่งเป็น TRD คันหนึ่งเป็น Legender นะ แล้วก็มีสีบอลทองอีกคันหนึ่งนะครับเป็นรถเก่านะ249,000นะครับคันนี้ขอขายสดนะ249,000ขอขายสดเน้นขายสดนะครับ แต่ถ้าลูกค้าไม่ได้ซีเรียสดอกเบี้ยก็จัดได้นะแต่ผมไม่อยากให้จัดเลยนะเพราะว่าดอกเบี้ยมันแพงนะครับมันปีลึกมากนะรถ20ปีนะครับดอกเบี้ยก็1ใน3เลยแหละนะครับแล้วก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Fortuner นะครับที่เพชรยนต์นะครับตอนนี้อยู่ในโซนพร้อมขายนะครับที่จอดอยู่ตรงนี้เนี่ยที่ไม่ใช่โซนช่างนะครับจอดอยู่ตรงนี้ประมาณ8คัน นะก็ อยู่ในสภาพที่แบบพร้อมใช้งานสุดๆเลยนะครับคุณไม่ต้องเก็บงานเก็บรายละเอียดใดๆทั้งสิ้นนะ รับรถเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับภาษีพรบเราก็ดูแลให้นะน้ำมันคงน้ำมันเครื่องนะครับดูแลให้นะครับรวมไปถึงเก็บงานตัวรถให้ด้วยนะครับให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้ที่สุดนะครับหรือคุณเอารถออกไปนะครับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน นะเราก็มีบริการหลังการขายให้ด้วยอีก30วันนะครับรวมไปถึง สำหรับวันนี้นะครับไปจนถึง 11 11 นะเดือน 11 วันที่ 11 นะครับ ยังมีบริการ ประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ให้ด้วยนะครับผม1ปีเต็มนะซ่อมศูนย์โตโยต้านะครับใครสนใจก็หยิบมือถือขึ้นมาครับโทรเข้ามาที่ 0611626662 นะครับหรือจะ add ไลน์มาได้นะเบอร์นี้ add ไลน์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมตอบให้นะคำถามแต่ละคนที่สงสัยกันนะครับพิมพ์เข้ามานะผมตอบให้นะครับนะก่อนจากกันไปวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Toyota Fortuner นะครับหลายๆคันนะครับที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับดูมาจนถึงตรงนี้แล้วนะกดติดตามได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตรถให้นะครับเพราะว่าผมมีรถเข้าใหม่เนี่ยเรื่อยๆเลยนะครับจริงๆเข้าใหม่ทุกวันนะแต่อาจจะไม่ใช่ Fortuner เข้าใหม่ทุกวันนะครับอาจจะเป็นรถเก๋งบ้างนะรถครอบครัวรถ PPV นะครับ Toyota Camry รถตรงรถตู้อะไรเงี้ยที่เข้ามานะแต่ละวันเข้ามาไม่ซ้ำกัน นะครับก็วันไหนเข้ามาเดี๋ยวผมถ่ายให้นะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ